เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุกพามาดูร้านขายขนมปังนึ่งค่ะ
เผาไก่หยองเนยปวดไม่ยองเม็ด สังขยาช็อกโกแลตหอยทอง
ไส้อะไรขายดีอะคะ
ก็มีแต่เนยนะขายได้เยอะกับเพื่อน
เนยอะค่ะ
บอกง่ายกันไอ้สีเหลืองเนี่ยขายเยอะกับเพื่อน
เนี่ยค่ะ
ใช่
อ๋อ เนยแล้วราดนมหรือโรยน้ำตาลนะคะ
เนย
อย่างเงี้ย
จะเอาอันไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ
อ๋อ
ตอนนี้เป็นเนยสดอยู่ครับ
อันนั้นอะไรอะคะที่ลุงทำอยู่
ตรงนี้เผาไก่หยอง
น้ำพริกเผาไก่หยอง นี่ก็น่ากิน
เอาสีเขียวอันดิ
สีเขียวเนี่ย
กินกันกินกันข้าว
ขอบคุณครับ
อันนี้มีราดนมปะคะ
นี่ฝอยทอง
ฝอยทองมีราดนมอะไรปะคะ
ราดก็ได้ไม่ราดก็ได้ ตอนนี้ยังไม่ราด
อ๋อ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ลูกค้าชอบ
กำลังดูว่าไหนน่ากิน น่ากินทุกอันเลย
ที่ ที่ขายได้เยอะที่สุดก็คือมีไอ้นี่แหละ
ค่ะ เนย
เนยเนี่ยเธอทำเป็นกล่องเลย
โห
ทำเป็นกล่องเลย
โอ
ไม่ใช้ไม่ทันที่กินเยอะก็เนยกับไอ้สังขยาใบเตยเออ
้ สังขยา อ่า หนูเอาสังขยาดีกว่าชิ้นหนึ่งโอ้
เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ